ไร้ผลกระทบเมื่อสงกรานต์ล้มละลายธุรกิจบนเกาะสามีแหม่มคัทลียาสู้ต่อเป็นเสาหลักครอบครัวแทนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศว่าสงกรานต์กระจ่างเนตรสามีของแหม่มคัทลียานั้นเป็นบุคคลล้มละลาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสงกรานต์กระจ่างเนตรหนุ่มชื่อดังสามีของแหม่มคัทลียาเป็นบุคคลล้มละลายตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปเปิดกิจการครอบครัวของแหม่มคัทลียานั้นก็เป็นรีสอร์ทหรูอย่างเซเว่นซีรีสอร์ทตั้งอยู่บนเกาะกระดานจังหวัดตรัง ชายหาดอยู่ฝั่งตะวันออกทอดยาวตั้งแต่เหนือสุดจนถึงใต้สุดของเกาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นที่พักที่สงบมากๆ มีห้องพักมากกว่า สามสิบ ห้อง อีกทั้งทางด้านแหม่มคัทลียาและครอบครัวยังไปพักผ่อนบ่อย จนเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้